เอาใจคนรักแม่
รักแม่เท่าบ้าน
ซื้อบ้าน 4 ห้องนอนพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ที่โครงการธัญดาพาร์ควิว 6 มอบส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษมากมายต้อนรับวันแม่ ไม่ว่าจะเป็นหลังคาโรงรถหน้าบ้าน หลังคาหลังบ้านผ้าม่านทั้งหลัง แอร์ทั้งหลัง gift voucher และเงินแต่งบ้านกว่า 100,000 บาท ยังไม่พอนะคะ ชวนแม่มาจองบ้านตอนนี้ รับ gift voucher เพิ่มอีก 20,000 บาท ทาวน์โฮมฟังก์ชันใหญ่ เท่าบ้านเดี่ยว พื้นที่ใช้สอย 159 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ มีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ มีฟิตเนสและสระว่ายน้ำ เดินทางสะดวก ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้โรงเรียน และใกล้นิคมบางปูเพียง 5 นาที เริ่ม 2.59 ล้าน วันแม่ปีนี้บอกรักแม่ ซื้อบ้าน4นอนให้แม่
เพียงพาแม่มาชมบ้านรับฟรี gift voucher โลตัส500 บาท
แล้วมาชมกันเยอะๆนะคะ